นกที่หัดบินขึ้นฟ้าใหม่ๆชีวิตก็ก้าวสู่สนามแข่งขันใหม่ นกบางชนิดเป็นจอมพลังบนพื้นดิน ยังคงต่อสู้และเอาชีวิตกันที่นั่น ถึงแม้ไม่มีพื้นดิน การจู่โจมเอาชีวิตก็ยังทำได้สามมิติ นกสามารถบินเหนือท้องฟ้า สามารถดำน้ำ โชว์ไปมา ทะเลสาบเอเวอร์เกรดในฟลอริดา การหาปลาหลายชนิดของเหล่านกแต่ละชนิดมีเทคนิคและเครื่องมือแตกต่างกันออกไป บนกอบัว ที่นกยางสีน้ำเงินยืนอยู่ ใต้นั้นมีปลาและแมลง เทคนิคก็คือใช้กอบัวเป็นกำบังย่องเข้าไป โชกอย่างเร็วเข้าไปใต้กอไม้นั้น นกยางเขียว รอคอยจ้องอยู่ ใช้คอที่ยืดได้อย่างอิลาสติก และคว้ากลับมา นกมีหัวเล็กเพื่อให้เพลียวลม และน้ำหนักเบาแต่ในนั้นมีสมอง นกยางเขียวเห็นเศษขนมปัง แทนที่จะกินเองมันทำในสิ่งที่มีแต่นกยางเขียวเท่านั้นที่ทำ คือใช้ขนมปังเป็นเหยื่อ นกมีเทคนิค และก็มีอาวุธติดตัวของมัน พวกสัตว์น้ำเองก็มีเครื่องมือป้องกันตัว อย่างเช่นหอยทากแอปเปิล มีเปลือกแข็งพอจะทำให้นกเมิน แต่ไม่ใช่สำหรับนกเหยี่ยวและกินทาก ที่ล่าเหยื่ออย่างที่นกควรทำ บินโฉบมองทะลุพื้นน้ำลงไป มันจับหอยทากขึ้นบนกิ่งไม้ มันใช้จงอยปากจิกเข้าไปในเปลือก จิกตัวลงมา แล้วทิ้งเปลือกที่ไม่บุบสลายกองรวมกันใต้น้ำ คุณสมบัติทั่วไปของนกก็คือน้ำหนักเบา ฉลาด สายตาดี มีจงอยปาก แต่จะใช้อย่างไรอยู่ที่นกแต่ละตัว จงอยปากนกกลายเป็นอุปกรณ์พิเศษ ด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน ทำให้มันฆ่าสัตว์อื่นได้ด้วย ปากคีมแหลมของนกกลีมควีนใช้การได้ดีกับหอยทากแอปเปิล เช่นเดียวกับปากตะขอของเหยี่ยวกินหอยทาก บางครั้งปากคีมแหลมที่ดูคล้ายกันสามารถใช้ในลักษณะต่างกัน นกคริวใช้ปากคีมแหลมแหย่หอยขึ้นมาจากโคลน ขณะที่นกกินหอยที่โปรดปรานหอยกาบจิกมันกินเป็นอาหาร ปากทื่อๆแต่ยาวแกะกินหอยได้สองวิธี มันใช้ปากจิกตัวหอยที่ติดกับฝาข้างหนึ่งออกมา หรืออีกวิธีหนึ่งก็ใช้ปากแทนค้อนค่อยๆทุบฝาหอย วิธีใดก็ตามมันก็จะต้องเจอเนื้อหอยจนได้ หอยนี้จะยังไม่เป็นของมันจนกว่ามันจะกินเข้าไป เพราะแถวนี้มีนกอื่นๆด้วย นี่เป็นอีกวิธีที่จะได้กินหอยกาบ พวกอีกามันขู่และก่อกวน มันแย่งอาหารจากนกกินหอย กาเป็นหัวขโมยมาตั้งแต่โบราณ แต่ไม่ใช่แค่กาเท่านั้น ในแอนตาร์กติกเต็มไปด้วยหัวขโมย นกเพชรเกวนยักษ์ วางโตและกางปีกอันยาวเกือบหลาของมัน พยายามกีดกันตัวอื่นๆไม่ให้เข้าใกล้ซากแมวน้ำ ทะลวงปากเข้าไปควักทุกอย่างที่ล้วงถึง ซากนั้น หรือนกทะเลตัวอื่น แต่ละตัว ชีวิตของนกทะเลยักษ์พวกนี้เห็นได้ชัดว่า สิ่งที่มันจับตามองถ้าไม่ใช่ศัตรูก็เป็นอาหาร แอฟริกา แร้ง ตอนนี้มันบินวนเวียนดูคล้ายมันร่วมมือกันเป็นกลุ่ม ที่จริงมันใช้ซึ่งกันและกัน แต่ละตัวจะใช้ตาหนึ่งมองหาอาหารบนดิน อีกตามองตัวอื่นรอดูว่าใครจะเจออะไรก่อน แล้วพวกมันจะแย่งกัน แร้งและเพชรเฟส ใช้ปากที่คมเหมือนมีดชำแหละ พอแหวะหนังออกได้ แร้งกริฟฟินก็เข้ามาผสมโรง ที่รุมถึงซากสัตว์เหมือนกับโจรถือดาบคมเฉียบอยู่นี่ คือนกตะกลุ่มมาลิบู ที่มีจะงอยปากสร้างมาเพื่อขโมย มันต้องรอจนกว่าแร้งจะชำแหละซากเสร็จ และมันก็ตะเพิดแร้งออกไป มาลิบูจึงเป็นตัวเก็บกวาดต่อจากตัวกินซากอีกทีหนึ่ง เมื่อใดมีไฟไหม้ทุ่งแล้ง นกตะกลุ่มมาลิบูจะเดินด้อมๆเหมือนพวกมิจฉาชีพ เพราะสัตว์อื่นๆที่พยายามดิ้นรนหนีไฟ มันหาเหยื่อกินได้อย่างสบาย เพียงแยกแยะควันกับเปลวไฟให้ออก และรู้เวลาว่าควรไปตอนไหน นกตะกลุ่มมาลิบูเป็นนักฉวยโอกาสชั้นยอด มีนักฉวยโอกาสที่เหมาะกับการพบฝูงของนกโลคัส หรือพิล พวกมันเป็นฝูงนกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก การที่มันอยู่กันเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการป้องกันตัว ยิ่งแขวนรังไว้บนต้นไม้มากแค่ไหน โอกาสที่แต่ละรังจะถูกโจมตีก็น้อยลง ทำให้เสี่ยงน้อยที่สุด นกมาลิบูยังต้องเสี่ยง ความจริงมาลิบูกินลูกนกที่มีอยู่หนาแน่นบนต้นไม้นี้ได้ทั้งวัน ปริมาณนกก็เหมือนจะไม่ลดลงเลย ทฤษฎีป้องกันตัวที่ว่าจำนวนมากแล้วปลอดภัยนั้นเป็นทฤษฎีที่นักล่าชอบที่สุด นกทะเลส่วนใหญ่ใช้จำนวนเป็นเครื่องป้องกันตัว มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น แม้มีปลาในทะเลมากพอให้กิน แต่บนดินไม่มีที่พอจะให้สร้างรัง ครั้นนกนางนวลสีขาวครอบครองเกาะแล้ว ก็มีเพียงที่ว่างสำหรับนกเท่านั้น ปูที่ผ่านมาก็กลายเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย ความจริงเรื่องอยู่กันมากและปลอดภัยนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตามากกว่า กับสัตว์เล็กๆนั้นยังไงก็ถูกรุมถึงทำร้ายง่ายอยู่ดี แต่แตกต่างกับนกที่ร่อนลงมาจากฟ้า นกฟริเกตหัวขโมยตัวใหญ่จากฟากฟ้า ปัญหาของเกาะกลางมหาสมุทรคือไม่มีหลังคา นกนางนวลได้แต่หวังว่าลูกของนกตัวอื่นจะถูกกิน ในออสเตรเลียนกสแครปโฟมันวางไข่ในใบไม้ที่ให้ไออุ่นเพราะมันผุเปื่อยควบคุมความอบอุ่น ด้วยการเขี่ยใบไม้รอบๆตัวกิ้งก่ากัวน่าขนาดสามฟุตโผล่มา มันกินไข่นกสแครปโฟเมื่อมันหาได้ นกเห็นกิ้งก่าก่อน สิ่งที่มันทำได้ดีที่สุดก็คือเตะใบไม้ใส่ แถมไล่ด้วยการจิกหาง นกก็เหมือนคนทั่วไป จะทำในสิ่งที่ถนัดที่สุด เรื่องเศร้าเกิดขึ้นทุกวัน นกซองเบิร์ดเหมือนกับนกแบล็คเบิร์ดทำรังบนต้นไม้เพราะนอกจากยากสำหรับสัตว์ที่ผ่านมาจะเอื้อมถึงแล้ว มันยากสำหรับนกส่วนใหญ่ที่จะมองเห็น แต่แม็กพายกาชนิดหนึ่งที่ดำรงชีพโดยการขโมยจากรังในต้นไม้ ตัวผู้ส่งเสียงเตือนภัย ตัวเมียนั่งลงต่ำนิ่งๆมันทำได้แค่นั้น แต่สายเกินไป มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเศร้าขึ้นทุกวัน นกซองเบิร์ดอีกชนิดหนึ่ง คือนกฟิลแฟร์ ใกล้กันนั้น มีราเวน อีกาอีกชนิดหนึ่ง คราวนี้นกเห็นมันก่อน นกตัวเมีย หลบอยู่ใกล้ๆกับกาเรเวน และส่งเสียงเรียกตัวผู้ ตัวผู้ก็โผล่มา แล้ว ทิ้งระเบิด ตัวเมียโผเข้าซ้ำ คราวนี้เข้าปากพอดี ตัวผู้ กาเรเวนบอบช้ำยับเยิน สงครามไม่เคยปราณีใคร กาเรเวนรู้ว่ามันโดนอะไรเข้า เมื่อรวบรวมพลังบินหนีไป คงอีกนานกว่าที่จะกล้าแวะมาแถวนี้อีก นกอูบาร่าบัสตาร์ด อยู่ได้ทั้งสองระดับ มันเป็นนักบินที่เชี่ยวชาญ แต่หากินบนพื้นดิน ดูหลายๆด้านมันมีลักษณะคล้ายนกที่บินไม่ได้ ขามันแข็งแรง เท้าแบนสำหรับวิ่ง เดิน และย่างก้าว มีสายตาที่มองออกว่ามีสิ่งใดพรางตัวอยู่ มันใช้พื้นดินในการฆ่าสัตว์ และเป็นที่ทำเนื้อให้นุ่ม ศตวรรษที่ สิบเก้า นักผจญภัยชาวยุโรป พบนกแอฟริกันนี้เป็นครั้งแรก ตั้งชื่อมันว่านกเลขา เพราะมันเหมือนเสมียนที่เสียบปากกาไว้หลังหู แต่ยังแยกไม่ออกว่ามันเป็นอินทรีหรือพวกนกบัสตาร์ด มันบินอย่างอินทรีแต่เดินอย่างนกบัสตาร์ด ที่เหมือนอินทรีอีกอย่างก็คือวิธีเล่นงานงู แทนที่มันจะตะปบงูด้วยกรงเล็บ มันจะเตะงูจนตาย แล้วกินเหมือนนกซองเบิร์ดกินหนอน ในที่สุดก็สรุปได้ว่ามันมาจากนกจำพวกไหน จำพวกของมันเอง มันเป็นนกประหลาดที่ไม่เหมือนใคร นกยางพระอาทิตย์เตรียมอาหาร นกยางพระอาทิตย์กินแมลงหลายชนิด แต่ฤดูแล้งในอเมริกาใต้ ตาน้ำเป็นที่เหมาะกับการเดินท่องหามอร์โฟ ปัญหาของตาน้ำคือ มันเป็นที่สนใจของสรรพสัตว์นานาชนิด และมันทำให้ผีเสื้อตื่นซะด้วย ลิงคาปูชินพวกนี้ เดินทางมาตลอดเช้ากว่าจะถึงที่นี่มันกระหายน้ำมาก ใครจะรู้ว่านกอารมณ์ร้ายจะทำอะไร ปากมันนั่นแหละที่น่ากลัวใช่เล่น จะงอยปากนกนั้นใช้ทำอะไรก็ได้หลายอย่าง นกฮันนี่คริปเปอร์ฮาวายมีจะงอยปากเหมือนเครื่องมืออเนกประสงค์ใช้หาอาหารที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ใช้ได้เหมือนกับใช้ไขควงใช้จะงอยปากงัดตามความยาวของมัน เจาะหาอาหารในโพรง หรือฮันนี่คริปเปอร์สามารถเอาค้อนมาใช้กับต้นไม้เหมือนนกหัวขวาน เมื่อเจาะเปลือกไม้เปิดออกมันก็งับด้วยปากที่เหมือนกับปากคีบ เจ้าง่อยปากนกบางชนิดใช้สำหรับสัตว์ทั่วไป ในแอฟริกานกออกซ์พิเกิล ให้บริการกำจัดตัวกาฝาก มันค้นหาไปทั่วร่างมหึมาสำรวจทุกซอกทุกมุม ชอนชัยหาเห็บและไรตัวอ้วนๆ ควายตัวหนึ่งกลายเป็นแหล่งอาหารที่อุดม สำหรับฝูงนกออกซ์พิเกอร์ทั้งฝูง ยีราฟเปรียบเหมือนอาณาจักร ใช้หางเป็นเครื่องถ่วงสมดุล เมื่อยีราฟเดินนกก็ไปด้วย ไซหากินไปตลอดทาง แม้แต่รังของมันก็เอามาจากแผงคอยีราฟ มันป้วนเปี้ยนอยู่บนตัวสัตว์ ด้วยจะงอยปากที่แบนบางมันชอนไชราวกับทีมช่างตัดผม ความสัมพันธ์แบบนี้ได้ประโยชน์กันทั้งคู่ มีแต่หมัดกับไรที่สูญเสีย พวกบุ้งได้สัมผัสการมีชีวิต สำหรับนกเวอร์คิด อาหารชนิดใหม่เพื่อความอยู่รอด สำหรับนกตัวเล็ก ก็เริ่มมองหาอาหารก่อน มีทั้งใบไม้ และนกเวอร์คิด นี่คือเหยี่ยวเล็กจอมกระชากวิญญาณแห่งฟากฟ้า